ตอนนี้สั่นไปทั้งมือสั่นไปทั้งตัวครับ เราจะเริ่มประกาศจากรองชนะเลิศอันดับสองนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ คุณอยากให้ใครเป็นนางสาวไทยประจำปีนี้ขอเสียงหน่อยครับเชียร์ใครครับ รองชนะเลิศอันดับสองนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ เอ็ม ที สี่สาม นนทบุรีครับเพราะฉะนั้น top two นางสาวไทยประจำปีนี้ครับคือ เอ็ม ที สองสี่ ปทุมธานีและ เอ็ม ที สี่สิบ พระนครศรีอยุธยาครับหัวใจเต้นรัวมากๆครับตอนนี้ก้าวสุดท้ายแล้วครับที่เราจะได้ทราบว่าใครคือนางสาวไทยคนต่อไปทุกท่านครับสองสาวงามจับมือกันกลางเวทีแล้วนะครับในปีนี้ครับใครจะเป็นนางสาวไทยคนที่ห้าสิบหกของประเทศไทยเธอจะเป็นทูตวัฒนธรรมส่งต่อความงามของชาวไทยให้ไปอวดสายตาชาวโลกเธอคนนี้จะได้เป็น Miss Cosmo Thailand ประจำปีนี้ไปแข่งขัน Miss Cosmo สองพันยี่สิบห้า และชื่อที่ผมไม่ได้ประกาศนะครับจะเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆเพราะว่าหากนางสาวไทยไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้รองอันดับหนึ่งจะปฏิบัติหน้าที่แทนครับใครครับเชียร์ใครครับขอเสียงหน่อยครับแฟนๆนางงามครับ top two แล้วครับสองคนสุดท้ายครับชื่อที่ผมจะประกาศคือนางสาวไทยนะครับชื่อและหมายเลขและจังหวัดที่ผมจะประกาศคือนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครครับขอเสียงเป็นครั้งสุดท้ายครับทุกท่านครับมาอีกครับยังประกาศไม่ได้เสียงยังไม่มาครับใครครับและนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือ เอ็ม ที สี่สิบ พระนครศรีอยุธยาครับเชิญคุณปริดาเขื่อนจินดาครับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับได้เป็นผู้สวมมงกุฎเกียรติยศครับ Her Melody และคุณพนิดาเขื่อนจินดานะครับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นผู้สวมสายสะพายเช่นกันครับ ขอเรียนเชิญครับ คุณดินสอศรีได้เป็นผู้สวมสายสะพายให้กับนางสาวไทยประจำปีนี้นะครับ เอ็ม ที สี่สิบ พระนครศรีอยุธยานั่นเองครับ และแน่นอนนะครับนอกจากมงกุฎเกียรติยศอันงดงามนี้นอกจากสายสะพายประจำตำแหน่งของเธออีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญของเวทีนางสาวไทยนั่นคือ คทานางสาวไทยครับ เรียนเชิญครับพลเรือเอกปกครองมนทาตผลินครับ เรียนเชิญท่านพลเรือเอกปกครองมนทาตผลินท่านนายกสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เกียรติเป็นผู้มอบวชิรคทาครับ ขออนุญาตถ่ายภาพสักครู่หนึ่งนะครับขอเรียนเชิญท่าน ยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับ เชิญพี่ๆสื่อมวลชนครับ อีกหนึ่งวินาทีประวัติศาสตร์ครับนี่คือนางสาวไทยคนที่ห้าสิบหกของประเทศครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญแม่ปุ้ยปิยพรแสนโกสิกครับประธานกรรมการผู้จัดการบริษัท ที พี เอ็น Global จำกัดได้มอบรางวัลเงินสดครับ มูลค่า ห้าแสน บาท โดย ที พี เอ็น Global นั่นเองครับ ห้าแสน บาทจาก ที พี เอ็น Global นะครับแม่ปุ้ยเป็นตัวแทนของ ที พี เอ็น Global มอบให้กับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับคุณแม่ปุ้ยครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพัชระประพันธ์วัฒนะครับกรรมการผู้จัดการอาวุโสกลุ่มธุรกิจคอนโดมิเนียมบริษัท Asset Wise จำกัดมหาชนครับ ได้ให้เกียรติ ขึ้นสู่เวทีครับ ได้มอบรางวัลห้องพัก One Bedroom Extra ฟรีหนึ่งปีครับ ที่ Atmos Palacio วังหินนะครับจาก Asset Wise นั่นเอง ขอบพระคุณคุณพัชระเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ลำดับต่อไปครับ เรียนเชิญคุณกิตบดีประคุณศึกษาพันธ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเมกะคลินิกครับ และคุณณัฐวรรณวิชัยกุลหรือว่าคุณก้อย ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ ได้มอบรางวัลสุดพิเศษนะครับ เป็นฟิลเลอร์อเมริกาหน้าเด็กครับ ผิวฟูมูลค่า หนึ่งแสน บาท จากเมกะคลินิกครับขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับ เป็นอย่างสูงเลยครับ และขอเรียนเชิญครับ คุณหลินเหวยครับ ประธานบริษัทเฉิงตาอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด ได้มอบรางวัล gift voucher สามารถมาใช้บริการเช่ารถจากเฉิงตาอินเตอร์ครับ หรือสามารถรับประทานอาหารอร่อยๆนะครับ จากภัตตาคารเช้าเชียงครับ มูลค่าถึง ห้าหมื่น บาทเลยครับ Once again, may I invite Queen Hong, Miss Global twenty twenty-four, to present this beautiful bouquet flower from Flow Design. เรียนเชิญครับ Queen Hong ของเรา Miss Global สองพันยี่สิบสี่ มอบช่อดอกไม้เกียรติยศนะครับ จาก Flow Design ครับสวยงามจริงๆเลยนะครับ เชิญพี่ๆสื่อมวลชนได้เลยครับและขอเสียงปรบมือให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางสาวไทยประจำปีนี้ครับ เอ็ม ที ยี่สิบสี่ ปทุมธานีครับ